ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงไม่กับ4 โมงไหมพี่ต่ายพี่ต้อมก็จะไปนานะครับก็เฮ้ยเราแวะมาซื้อพวก ดินหน้าดินนะครับดินสำหรับปลูกเนี่ยตรงนี้ แล้วก็เอาหญ้าที่พี่ต่ายตัดหน้าบ้านเมื่อเช้านะครับเนี่ย อาหารปลานะครับเอาไปไว้ที่นาแล้วก็เอาน้ำ2 แกลลอนไปเติมนา ก็เลยของพี่ต่ายมานิดนึงนะครับไอ้ร้านเนี่ยก็จะเป็นโตโยต้าเป็นอีซูซุนะครับเนี่ย อันนี้เขาก็จะมีหน้าดินขายไม่ใช่หน้าดินไอ้ดินสำหรับปลูกอ่ะ อันนี้พี่ต้อมไปซื้อพวกมะกรูด แต่ไม่แน่ใจ2ร้านนี่ร้านเดียวกันไหมแต่เห็นรถจอดยาวเขาก็แวะมา อันนี้พี่ต้อมนะ เสื้อลายๆเนี่ย ก็ไปหาเดินดูต้นมะกรูดแล้วก็ต้นอะไรสักอย่างของนางอ่ะ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะ ให้เลือกไปก่อนแล้วกัน
ต้องให้มันนอน
สรุปตัวเองในต้นอะไรมาบ้าง
มะกรูดสองต้นเองอ่ะ กับต้นเมเปิล
โอ้ย ไปที่โรงแจ้งตัวยังใส่แมสอยู่เนาะ
ได้เนี่ยเธอต้องใส่วันละบาทวันนี้มันขึ้นมา1,000แล้วดิ
อ่ะไป ก็สังเกตดูนะครับก็จะมีรถอีซูซุมาจอดด้วยไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปนาก่อนนะ ก็ตอนนี้พี่ต่ายพี่ต้อมก็มาถึงนาเป็นที่เรียบร้อยละ มาต้อมเต็งเปิดประตูห้องน้ำเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะเอาน้ำลงไง กุญแจอยู่กระเป๋าหลังอะ จะเอาน้ำเติมห้องน้ำไง เนี่ยขยะเตียงเอามาทิ้งเตียงเอากลับเลยเนี่ย
เฮ้ยตายต้นอันนี้มันต้นงอกเหรอ
ไม่รู้แล้วเขาว่าแต่ตัวเองปลูก น่าจะเป็นต้นฟักทองมั้ง
แล้วอย่างนั้นเขาก็ตัดหญ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ต้นอะไรตัวเองนี่ไอ้ต้น
เหมือนบ้านพี่ไก่อ่ะ
แล้วก็ต้นมะกรูดต้นมะกรูดตัวเองจะปลูกตรงไหน ไอ้ต้นนี้ตัวเองนะ
เฮ้ยมันงอก
มันงอกอยู่หมาต้อม คือมันไม่ได้ตายง่ายๆหรอกตัวเองก็เราก็รดน้ำปกติแหละ
พ่อ
จ้าจ้าจ้า
ลอยคออยู่ตรงนั้น
อะไรนะ
ตัวไอ้หยังลอยคออยู่ตรงนั้น
ไม่รู้แล้ว
ตายลูกปลา
เนี่ย
ตาย
ตัวเองก็นั่นเองเดี๋ยวมานั่นเห็นไหม
หาอะไรมาเสียบดีกว่าไป ได้เอานั้นมาไหม
เอาอะไร
ไอ
เตียงก็พรวนดินให้มันดูเป็นคือทรงก็คือว่าเฮ้ยเวลาเราปลูกนะอะไรเงี้ย
ตัวตัดไอ้นั่นอ่ะเขาจะเอามาตัด
ไอ้รอบที่แล้วเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเป็นต้นธรรมชาติหรือเปล่าวะเลยตัดเลยเกะกะไง เอาปลาไม่สะดวก นู่นทางลงมันอยู่ฝั่งนู้นมาต้อม้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เขาไม่น่าตั้งใจเลย
ได เดี๋ยวดีเนาะ ไม่ตั้งใจจริงๆอ่ะ
บ้ามันอาจจะ ไปอะไรสักอย่างก็ได้ อันดาระวังตกนะลูก แต่ว่าอันนี้น้องอันดาว่ายน้ำเป็นนะครับไม่ใช่ว่ายน้ำไม่เป็น แต่แม่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าอันดาว่ายน้ำเป็น
ไปเร็วๆปลาลอยคอ ปลาลอยคอ
อันดาเดี๋ยวพ่อเอาไอ้นี่แม่หลบก่อนไอ้เนี่ย
ด้วยนี่เหรอ
ใช่ตัวเองต้องทำ
บ้าฉันน่ะถ่ายถูกแล้ว
เขาทำตัวเองทำเขาเป็นคนถ่าย
เตียงถ่ายไม่ได้มุมไง แต่มาเช้าเขามาตัดไง
ต้นอันนี้มันทำไมเลื้อย
ไอ้ต้นเลื้อยๆตัวเองต้องเอาออก แต่มาเช้ามันเข้ามาตัดไม่เรียบเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ค่อยไม่ต้องอุ้ยมันปลาลองชิมดิ
นี่ ตัวเองมาชิมไปฝีมือตัวเองเนี่ยเอามา
มะขาม
มาเช้าว่าจะบอกอยู่ เอาไหนลองมาชิมดิ
จริงอ่ะชิม
เอามาเด็ดไป ไม่กินบ้าน
โอ้โหหนึ่งลูกลูกแรกค่ะ มดเพียบเลยค่ะ
บ้ามันก็กินได้อยู่ตัวเองไม่ได้ใส่นั่นไง
ลองชิมนะ ว่าหวานไหม
ลองชิมดิ
อืมหวานมาก
เออแมวหรอก อยากจะบอกเมื่อเช้าปวดเยี่ยวเยี่ยวใส่ตรงนี้แหละ
ทุเรศ ไม่เชื่อ
ไม่สรุปมันหวานหรือไม่หวานเนี่ย
หวาน
ไม่ได้เขากินเบียร์เขาไม่อยากกินไงมันนั่นไง สรุปหวานไหมหวานเนาะ
อืม
มันเหมือนไอ้ที่เราซื้อมาไหมซื้อที่บิ๊กซี
ใช่ใช่เหมือนลองชิมเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะได้ไม่ต้องถาม
มันจะกินเบียร์บอแซบ
เดี๋ยว
เริ่มหาน เดี๋ยวไปสนุกแล้ว
อันดาหนูให้เยอะหรือยังเนี่ย
ดีเยอะถูก นั่นไงแป๊บเดียวหมดแล้ว
ไปให้ระวังตกน้ำนะ หัดว่ายน้ำมาไม่ใช่เจอน้ำสระว่ายไม่เป็นอีกสละ
แต่ทำไมมันมีตั้ง3ต้นเราต้องแยกไหม
สามต้นอะไร
นี่ไง เห็นไหม3ต้น
ไม่เต็งกระปุกไปเลยเดี๋ยวค่อยไปตัดแยกเอา
ปลูกเป็น3ต้นเรียงเนาะ
แต่อันนี้ของพี่ต้อมก็มีโอกาสรอดนะครับนี่ โอ้โหมาต้อมเฮ้ยมาเป็นแก๊งเลย แงนแงน มาแค่สองคนนะเออ แต่ว่าคันหลังสุดไม่น่าเกี่ยวเขานะเพราะว่าน่าจะไปตลาดนัดมันมีตลาดนัดไง
ไปหมดแล้วป่า
ไม่ได้ไปเหมือนกันนั่นยังอยู่แหละ
เนี่ยเราแยกเลยไหมหรือว่าไง มี3ต้น
ตัวเองแยกก็ตายเดี๋ยวตัวเองค่อยไปตัดแยกต่างหากไหม
รอมันใหญ่กว่าเนาะ
มันสามต้นตรงไหนวะ
ก็นี่ไง1 2 3
ฉีกมันก็ตายดีแต่ต้อมให้มันแตกเป็นพุ่มดีกว่า ฝากบอกทาง FC ด้วยไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะครับปลูกค่ะ <laughs> ไม่ต้องหวังดีตัดให้ค่ะอะไรเงี้ย เออว่าติงคือว่าทรงคือว่า
อันนี้คือมะกรูด
เออเขารู้แล้วว่ามะกรูด แต่มันทรงคือ
เพื่อบางคนไม่รู้ <laughs> เหมือนมะขามเทศเราไง
บ้าเขาก็รู้แหละแต่เขาอาจจะคิดว่าเกิดตามธรรมชาติไงมันก็เกิดได้เยอะไงมะขามเทศอ่ะ ก็เลยหวังดีตัดให้ มาต้มเตียงเทนี่ออกเลยนะไอเนี่ย ไอกระถางเตียงเนี่ย
เทเลยใช่ไหม
ก็ดินไม่ได้ใช้แล้วเขาจะไปปลูกต้นกล้วยนวลเขา นั่นแหละ นั่นแหละ
เอามานาคิดว่าจะรอด
มันจะรอดอะไรมันก็ไม่ได้ลงพื้นเนาะ ก็เตียงจะเอาลงดินมันก็รอดแล้วไปปลูกในกระถางไม่มีอะไรรอดหรอก
ดินดำเหมือนจะดี
ไม่ไอ้นี่มันเป็นดินนั้นดินมันหมดสารอาหารหมดแล้วพวกนี้นะ เตียงเอาดินดำมาใส่นี่ได้ใส่ต้นมะขามเทศเตียงเนี่ย
อ่ะ มันหมดสารอาหารแล้วเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปนะกันนะไปเอาน้ำลงห้องน้ำก่อน อันดาวน้ำไปแม่เรามาถ่ายวิดีโอให้พ่อด้วย
ทำไม
พ่อจะยกน้ำใส่นานี่ไง โอ้ยวิ่งขึ้นมาดีๆเถอะมาเร็วๆ
เราก็ถามมาไว้ที่มันรู้ด้วยนี่คือน้ำหมดลูก
มา
เต็มเลย ปูหนึ่งต้นเองเลยเนี่ย
เวลาถ่ายอันดาต้องจับอย่างนี้นะจับ
มา
จะถ่ายไหม
ไม่
ไม่ถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย ให้ถ่ายไปดูให้ไม่ถ่ายเดี๋ยวพี่ต่ายไปยกน้ำก่อนเถอะ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็นน้ำที่เราจะยกไปใส่นานะนี่ เฮ้ยถังตัวนี้มันถังนั่นมากเลยนะ หลายลิตรนะ เนี่ยแล้วก็พี่ต่ายต้องยกมาใส่ยกมาใส่ไอ้นี่ก็จะเป็น มีน้ำเหมือนกันอันนี้มีน้ำสำรองเหมือนกันเพื่อในกรณีที่แขกมานะครับน้ำเราจะได้ไม่ขาดนั่นเองอันนี้ก็เฮ้ยมันพองไปไม่เท่าไหร่เองนะอันนี้ก็ใส่ได้เยอะอยู่ แป๊บหนึ่งพี่ต่ายเอาน้ำใส่ก่อน เอาเมื่อกี้ฝาท้ายสุปโชคพังอีกนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันจุดอ่อนก็ตรงฝาท้ายนี่แหละคือถ้าเราไม่ได้แงะก่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็จะนั่นนะก็ 2,500 นะเปลี่ยนทีนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายไปเช็คก่อนแป๊บหนึ่งเด้อฝนเริ่มมาละ อันนี้วางไว้อย่างงี้ก่อน วาย ไป
มาร้อนมาก
โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายกลับบ้านก่อน ก็จบทริปวันนี้นะครับด้วยแมคโคร มาซื้อแมคโครแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปต้อมจะ มาไหว้พระแล้วกัน เขาจะมีให้นะ หมดไป1,500 <laughs> ได้มากระจอกกระแจกมาก <laughs>